สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ก็อยากรีวิว ตอนนี้ได้ชื่อแล้ว ตั้งชื่อไปว่าอยากรีวิวนะครับ วันนี้อยากรีวิวเนี่ยมาใน เขาเรียกว่าดราม่านะที่กำลังเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ดราม่าเล็กๆได้ไหมแต่ก็ออกข่าวแหละ เรื่องของออมุกนะครับ เป็น สินค้าชนิดหนึ่งนะเป็นอาหารเป็นของกินเล่น เป็น อะไรสักอย่าง ผมไม่รู้มันคืออะไร คือไปซื้อมายังไม่รู้เลยมันคืออะไร เอาจริงๆ แต่เห็นมันมีกระแสอยู่ก็เลย ขอเอามาเล่นกระแสนิดนึง ขอมาจับกระแสนิดนึง <laughs> นะครับ ด้วยความที่ อ๋อ มันคือปลาแผ่นผสมผัก อันนี้ล่ะ คืออย่างนี้ที่มันมีประเด็นมันมีดราม่ากันก็ ด้วยความที่เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาเอาเข้า ร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วเขาก็เหมือนว่าเข้าไปแล้ว ร้านสะดวกซื้อก็ เหมือนทำออกมาเหมือนกัน ก็กลายเป็นมีคู่แข่งนึกออกไหมเป็นคู่แข่งที่ถ้าเป็นคู่แข่งจากที่อื่น ถ้าเป็นคู่แข่งจากที่อื่นเขาจะไม่รู้สึกอะไร แต่มันเป็นคู่แข่งเหมือนเขา เหมือนประมาณว่าเขาเอาของชิ้นเนี้ยไปฝากคุณขาย คุณก็คิดค่าฝากค่าอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ คุณก็ดันผลิตของแบบเดียวกันออกมาขายแข่งซะงั้น ความรู้สึกเขามันก็เลยประมาณนั้นนะครับว่าทำไมต้องทำกับเขาอย่างนั้นด้วย เขาก็ไม่ได้แบบว่า แล้วคือบริษัทนี้ก็ใหญ่โตอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือคร่าวๆเนาะแต่เราอะเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน ในมุมของผู้บริโภคนะครับ เรารับทราบรับรู้ได้นะ แต่ในมุมของผู้กินนะครับ ก็บริโภคเหมือนกันละมั้ง คือมันจะมีหลากหลายไง แต่อย่างผมอะเราไม่คุยดราม่าแล้วกัน เราคุยรสชาติ เรามาคุยรสชาตินะครับ ทีเนี้ยมันจะต่างกันอยู่ตรงที่ว่าของ ยี่ห้อนี้นะครับ Happy Munchie นะ Happy Munchie นะครับ อันนี้นะ Happy Munchie นะครับ ยี่ห้อนี้นะ กับยี่ห้อนี้ของ CP นะครับ ของ CP นะ อันนี้เป็นปลาผสมกุ้ง อันนี้เป็นปลาผสมกุ้ง ส่วนอันเนี้ย มันจะเป็นปลากับผัก นะ เป็นปลากับผัก เราก็ ด้วยความที่ถ้าเราเปรียบเทียบรสชาติอย่างเดียวมันไม่พอ เพราะว่ามันแตกต่างกัน มันมีความแตกต่างกันอยู่เรื่องของส่วนผสมนะครับ เราก็จะมาดูส่วนผสมที่ด้านหลังกัน เพื่อให้มัน ได้อธิบายได้ถูกนะ โอเค ของ Happy Munchy เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อปลา 47% นะแป้งมันสำปะหลัง 11% มีน้ำมันถั่วเหลืองมีแครอทมีข้าวโพดมีเครื่องปรุงมีต้นหอมนะครับ มีสารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็เกลือเสริมบริโภคไอโอดีนนะ แล้วก็มีข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารด้วยนะครับก็จะเป็น ในนี้มันมีปลา มีถั่วเหลืองมีไข่แล้วก็มีแป้งสาลีและนมคือถ้าคุณแพ้พวกนี้ แพ้มากๆเนี่ยกินเข้าไปคุณอาจจะรู้สึกแพ้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็คือแบบมันเตือนไว้อะเหมือนเตือนไว้ นะฮะแล้วก็จะมีวิธีการกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการอุ่นการเอาไปแช่ ใน น้ำร้อนหรือเอาไปทอดนะก็ได้หมดเลยแล้วแต่ที่เราจะกินนะครับนี่ก็คือ รูปแบบของ ออมุกของ Happy Munchy มา เรามาดูออมุกของ CP นะครับ ออมุก CP มีอะไร มีเนื้อปลาบด 36% นะครับ มีกุ้ง 19% จากนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุงครับมีน้ำตาลมีเกลือมีผงปรุงรสกุ้งด้วยนะผงปรุงรสกุ้งนะครับรวมๆแล้วอยู่ที่ 16% มีแป้งมันสำปะหลังมีน้ำมัน มีแครอทนะที่เหลือก็ มีแต่งรสธรรมชาติแต่งรสเลียนแบบธรรมชาติแต่งกลิ่นธรรมชาติแล้วก็แต่งกลิ่นสังเคราะห์นะครับ ในขณะที่ มีข้อมูลแพ้อาหารเหมือนกันก็จะมีกุ้งมีปลา มีถั่วเหลืองแล้วก็ไข่ วิธีทำอาหารก็จะมีเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับคล้ายกันนะเอาไปอบเอาไปปิ้ง นะเอาไปทอด เอาไปใส่เป็น เหมือนโอดิ้งชาบูอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ คุณค่าทางโภชนานะครับข้อมูลโภชนาของอาหารนะโภชนาการนะครับ ของ CP เนี่ยพลังงานอยู่ที่110กิโลแคลอรี่ในขณะที่ ของฝั่งHappy Munchy เนี่ยจะอยู่ที่130กิโลแคลอรี่นะครับก็ ต่างกันไม่เยอะ นะต้องบอกว่าต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ของ Happy Munchy เนี่ยคือเขาจะเป็นเนื้อปลาแล้วก็ผัก ในขณะที่ของCP อ่ะเขาจะเป็นปลากุ้ง แล้วจะม้วนลิ้นทำไมปลากุ้งแล้วก็มีผักแซมมาคือแครอท 1% นะครับใส่แครอทมาแค่ 1% เท่านั้นเอง นะส่วนของ Munchy เนี่ยเขาจะมีแครอท 5% ข้าวโพด 4% คือเขาผักไง เขาเป็นผักเขาก็แบบใส่มาประมาณนั้นแต่ CP จะแต่งกลิ่นเยอะนะครับแต่งกลิ่นเยอะ เดี๋ยวเรากิน อันนี้เป็นแบบว่าจากเซเว่นโดยการที่เรา อุ่นร้อนนะครับไมโครเวฟ มาจากไมโครเวฟนะครับอันนี้ก็หยิบออกมาประมาณนี้เลยนะ หอม หอมมากหอมหอมหอม หอมเลยนะครับ ก็ ไซส์โอเคนะไซส์โอเคนะครับ ขนาดโอเคราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนผมลืมราคาเพราะว่า ตอนนี้ของเท่าที่จำได้เนี่ย ที่มันมีดราม่าอยู่นิดๆก็เพราะว่า มันมีเรื่องของการลดราคาด้วยนะครับคือจริงๆเขาขายราคาเท่ากัน นะ คือจริงๆเขาขายราคาเท่ากันนะครับ29 บาทตีไป30ตีไป30นะครับเขาขายราคาเท่ากันแต่ว่า ของ CP เขาจะมีลดราคา7 บาท เขาจะเป็นลดราคา7 บาท ก็เลยทำให้มันดูเหมือนมีการตัดราคาเกิดขึ้นนะครับมีการตัดราคาเกิดขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวลองชิมดูก่อนไม่ราดซอสไม่อะไรทั้งนั้นเอาแบบว่าเรากินเพื่อรับรสชาติไปเลยนะครับ อืม อืม อืมฮึ อร่อยนะ โอเคกินเสร็จเรียบร้อยรู้สึก อย่างหนึ่ง คือมันเป็นความรู้สึกแบบ มันอร่อยอ่ะมันคือปลาครับมันคือเนื้อปลามันคือ ถ้าใครเคยกิน โอเด้งหรือไปกิน ชาบูที่มันมีแบบว่าพวกปลาเส้นอ่ะฟีลปลาเส้นอ่ะ <coughs> moment นี้เลยนะครับเป็นแบบเป็นปลาเส้นที่เป็นเหมือนปลาอัดอ่ะปลาอัดเป็นเนื้อเป็นแท่งๆมาเงี้ย เนี่ย moment นั้นเลยรสชาติจะประมาณนั้นเลยแต่ว่าด้วยความที่ หอมๆนะครับหอมๆ มีผักแซมๆเคี้ยวไปโดนข้าวโพดหน่อยๆหวานๆเฮ้ยใช้ได้ อันนี้ใช้ได้แล้วตอนนี้ผมก็เลยคิดอยู่ว่าอุ๊ย <coughs> ถ้าสมมุติว่า บ้านเพื่อนๆนะครับบางคนเนาะอาจจะแบบ เฮ้ยฉันอยากกิน ปิ้งย่างอยากกินปิ้งย่างอยากกินแบบว่าชาบูอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยซื้ออันนี้ไปตัด สมมุติเอาแบบมาเอาถอดออกจากไม้เนาะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆๆๆๆ เอาไปลงปิ้งด้วยเอาไปลงต้มด้วยแต่เราก็จิ้มกับน้ำจิ้มของ น้ำจิ้มสุกี้นะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีมะนาวนะบีบมะนาวใส่พริก ใส่กระเทียมใช่ไหมคลุกๆๆๆแล้วก็เอาเนี่ยจิ้มลงไป โอ้โฮผมว่ามันน่าจะแบบเด็ดสะระตี่เลยอะ มันน่าจะเด็ดมากเลยอะมันน่าจะอร่อยมากเลย แล้วก็เหนียวๆ มันหนึบๆนะอืม หนึบๆ texture แบบว่า texture แบบไม่ได้เละ มีความหนึบ เคี้ยวไปแล้วสู้ฟัน มีความสู้ฟันเหมือนลูกชิ้น เออ นึกอยู่ตั้งนานว่ามันคืออะไรมันแบบ คล้ายๆลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลา เออ feel ลูกชิ้นปลา moment นั้นเลย ได้เลย อือฮึ ผมพยายามนึกคะแนนอยู่ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าต้องให้คะแนนเนี่ย เราจะให้ประมาณเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวขอกินกับซอสก่อน เอาแบบใส่ซอส จริงๆ ถ้าจะกินให้มันครบผมว่ามันต้องแบบเยอะกว่านี้มันต้องหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงปริมาณเขาเยอะนะ หมายถึงว่าผมต้องกินหลากหลายมากกว่านี้ต้องแบบมีทั้งปิ้ง มีทั้งทอด มีทั้ง ต้ม เออใช่ไหม แต่ว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอเดาหลายๆอย่างได้ละ กินกับซอสเหรอ ผมว่ากินกับซอสไม่เข้า กินกับซอสไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มา น้ำจิ้มสุกี้ เออ ผมมีน้ำจิ้มสุกี้ ผมเป็นคนชอบกินสุกี้ด้วย ผมก็ชอบกินสุกี้ สุกี้แบบว่า สุกี้แบบน้ำจิ้มแบบ เออ น้ำจิ้มสุกี้อ่ะ เออ เดี๋ยวมาแป๊บนึง มาเรียบร้อย เราเอาน้ำจิ้มสุกี้มาใส่นะครับ ก็จะจิ้มแบบน้ำจิ้มสุกี้ไป นะ แต่น้ำจิ้มสุกี้นี้ผมไม่ได้ปรุงนะ ไม่ได้ปรุงแบบว่าใส่กระเทียมใส่พริกใส่มะนาวอะไรขนาดนั้นนะ เรามาแบบน้ำจิ้มสุกี้เลย แล้วก็ เป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรที่ผมชอบมาก พูดไปเหมือนจะโฆษณาให้เขา แต่ก็อร่อยจริง เป็นน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายนะครับ สูตรพริกกะเหรี่ยง อร่อยมาก ผมไม่รู้ชอบมากเลย อืม อืม โอ้ โอ้ ดีดี อันนี้ดี ดีดีดีเลย ดีเลย แต่ตอนแรกผมตีไว้ว่า คือผมตีคะแนนเรียบร้อยแล้ว ผมตีคะแนนได้แล้วประมาณแบบ ออกประมาณ5ประมาณ6ประมาณ5ประมาณ6แต่พอจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่ารสอื่นจะได้ไหมนะ แต่ว่าของผมพันท้าย นะครับ น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย แล้วก็เป็น สูตรพริกกะเหรี่ยง คือมันมีความ พอมันโดนเผ็ดมา มันมีความเผ็ดนิดๆโผล่ขึ้นมาของพริกกะเหรี่ยง แล้วก็แบบ หวานๆของไอ้ตัว ออมุกอันนี้นะ เออ หวานๆของออมุก มีผักมีอะไรแซมๆมาเคี้ยวไป เฮ้ย อร่อยว่ะ เออ มันเลยขึ้นมาประมาณ 7.5 แล้วเนี่ยตอนนี้คะแนนของอันนี้นะ เหลือไว้หน่อยนึง เดี๋ยวหมด <laughs> กินแล้วเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเรารีวิวจนหมดเดี๋ยวขอล้างปากแป๊บนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยล้างเรียบร้อยนะครับล้างรสชาติ ความแบบว่า ของออมุกอันเก่าเรียบร้อยนะครับ เรามาดู อันใหม่ เรามาดูอีกอันหนึ่งของ CP นะครับแต่เมื่อกี้ผมลืมว่ะจริงๆผมต้องเอามาเทียบไซส์กันปะ ผมต้องมาเทียบไซส์กันนะแต่ เท่าที่ดูจากสายตาก็พอๆกัน พอๆกัน กลิ่นหอมเหมือนกัน กลิ่นหอมเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยจะชัดกุ้งนะครับอันเนี้ยจะกลิ่นแบบว่ากุ้งชัดมากมีความเป็นแบบกลิ่นกุ้งอ่ะ ชัดมาก ในขณะที่อีกอันนึงอ่ะกลิ่นปลาเขาจะชัดกว่าก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่า ไอ้นี่เขามีแต่ปลา แล้วก็แบบออกเป็นผักๆหน่อยแต่อันเนี้ย จะปลากับกุ้งแต่กุ้งอ่ะแรงมากกลิ่นกุ้งแรงจัด โอเค เรามาถึงรสชาตินะครับมาลองรสชาติกัน อืม <coughs> โอเค รสชาติ ต้องบอกว่าข้น เข้มกว่ามันเข้มกว่าออมุกอีกอันหนึ่ง นะครับ รสชาติมันแน่นกว่าความรู้สึกนะความรู้สึกแบบกิน รสชาติ หรือ พอกินเข้าไปแล้วความรู้สึกมันประมาณนั้นเลยมันแบบว่ามันให้ความรู้สึกแบบว่า เฮ้ยมันแน่นกว่า เขาเรียกอะไรเข้มข้นเหรอเข้มข้นมันเข้มข้นกว่า แต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าถ้าอ่านข้างหลังเราจะเห็นว่าเขาแต่งไอ้นี่เยอะมากนะอย่างเช่นกลิ่นอย่างเงี้ย ก็แน่นกว่านะครับเข้มกว่าอะไรหลายๆอย่างเนาะส่วน texture เนี่ย อันเนี้ยเหมือนกินขนมจีบกุ้ง มันต่างกันนะ ไออันเนี้ยไออันแรกอะ ที่เป็นออมุกของแฮปปี้เขาอะครับ อันเนี้ยจะคล้ายๆกับกินลูกชิ้นปลาความรู้สึกผมนะ ผมจะคล้ายๆกับการกินลูกชิ้นปลา ส่วนอันเนี้ย จะคล้ายๆกินขนมจีบกุ้งคือกลิ่นกุ้งรสชาติ moment texture คล้ายๆเลยครับ มันคล้ายๆเลยมันมีความหนึบๆหนับๆแล้วก็เหนียวเหนียวกว่า มันเหนียวกว่า มันเหนียวกว่า แล้วก็กินไปแล้วก็มีชิ้นกุ้ง เป็นเหมือนชิ้นกุ้ง มาให้ได้รู้สึกว่าเคี้ยวกุ้งอยู่อะไรเงี้ย ก็ โอเคผมตีรสชาติออกมาเรียบร้อย ทีนี้ <coughs> เรามา test กันกับน้ำ กับการใส่ซอสมะเขือเทศ เรา test กับการใส่ซอสมะเขือเทศนะ มาดูกัน ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี มัน ผมว่า moment มันอะ ให้กับซอสมะเขือเทศไม่ค่อยโอเค ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งสองอันเลยผมสำหรับผมนะ คือถ้าจะทอดจะซอสมะเขือเทศผมว่าน่าจะต้องเอาไปทอดมั้ง เอาไปทอดน่าจะดีกว่านี้ คือ texture มันควรจะเป็นแบบทอดน้ำมัน มีความเหลืองๆ มีความกรอบๆ มีความอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันนุ่มๆเหนียวๆเนี่ย กับซอสมะเขือเทศตัดเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้มาถึงตัวของไอ้นี่ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ มาดูน้ำจิ้มสุกี้กัน สูตรเดียวกัน ไม่ได้ปรุงอะไรมากเหมือนกัน ถ้วยเดิม อืม อืม ผมรู้ละ อืม โอเค แป๊บนึง ขอ กลับไปหาอันเก่าแป๊บนึงนะ อยากรู้ อืม โอเค โอเค สรุปนะครับ ผมสรุปรีวิวของทั้งสองยี่ห้ออย่างนี้นะครับ สำหรับออมุกนะครับ ของ Happy Munchie นะครับ Happy Munchie นะ คะแนนของเขานะครับ หลังจากที่เริ่มกินอะไรหลาย ๆ อย่างรวมกันเรียบร้อยตอนนี้ ผมขอให้คะแนนในสำหรับช่องผมนะครับ อยู่ที่ 7.5 คะแนนนะครับ โอ้ 7.5 คะแนนนะ คือ ทำไมไม่ 8 ไม่ 9 ทำไมอย่างแซนด์วิชของบางโตผมให้ 9 นะครับ แต่ทำไมออมุก ของ Happy Munchie ผม ให้ไม่ถึง 9 ไม่ถึง 8 นะ ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่อร่อยนะครับ ต้องบอกว่าอร่อยครับ แต่ สำหรับผมแค่ความรู้สึกผมคือมัน เขาเรียกอะไรดีอะ มันไม่ว้าว สำหรับผมนะ มันไม่ว้าว แม้ว่าผลิตภัณฑ์กว่ามันจะออกมาได้กว่าจะอะไรออกมาได้ แต่สำหรับผมอะแค่ผมรู้มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่มันกินแล้ว มันคิดเมนู หมายถึงว่าเอาไป mix กับเมนูอื่นๆ หรือเอามากินเป็นอาหารรองท้องและดีต่อสุขภาพนะผมมองในมุมว่าดีต่อสุขภาพนะ เพราะว่า ถ้าสิ่งนี้นะครับ ผมไม่รู้วิธีการผลิตนะ เราคุยอย่างนี้ก่อนนะ ผมไม่รู้วิธีการผลิตนะครับ เราเป็นแค่เหมือนผู้บริโภคที่เอ้ยมีสินค้าชิ้นนี้เว้ยลองกินดูอยากกินดูมันเป็นยังไงวะ ก็ มันให้ moment แบบว่า คือถ้าเอาไปทอดน่าจะเป็นอีก texture หนึ่งถ้าเป็นอีกรสชาติหนึ่งถ้าเอาไปต้มนะครับ ที่แบบว่าอยู่ในหม้อต้มโอด้งโอเด้งอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอีก texture หนึ่งอีกรสชาติหนึ่งฉะนั้นผมก็เลยให้คะแนนกะๆไว้อยู่ประมาณ 7.5 นะครับ ยังไม่ไป 8 ไป 9 8 ไป 9 นี่คือมันต้องว้าวสำหรับผมคือมันแบบว้าวอะไรขนาดนั้น แต่อันเนี้ยคืออร่อย นะมาตรฐานคะแนนผมจะแปลกๆหน่อยนะ ต้องเข้าใจ ทีนี้ พอเรากินไปตอนแรกมันแค่ประมาณ6 คะแนน 6.5 คะแนนเท่านั้นด้วยซ้ำนะครับ แต่พอมันไปกิน คือมันกินกับซอสแล้วมันเฉยมาก เฉยมากช้อนมะเขือเทศอ่ะโอ้โหแบบผมเฉยมากเลย แล้วพอมาได้กินกับตัว น้ำจิ้มสุกี้นะครับ แล้วเป็นสุกี้ที่มีสูตรเป็นกวางตุ้งเนาะพริก กวางตุ้งนะครับ สูตรพริกเอ้ยไม่ใช่พริกกวางตุ้ง เป็นพริกกะเหรี่ยงเป็นสูตรพริกกะเหรี่ยง แล้วมันได้แบบพอมันโดนเผ็ดๆหน่อย มันมีความหวานของข้าวโพดมาแซมๆมีผักมีคือมันมีกลิ่นของ มันเป็นกลิ่นบางๆนะ ต้องบอกว่ามันบางนะครับ มันไม่ได้รุนแรงแต่กลิ่นปลาโอเคชัด เป็นปลาเส้นเป็นอะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็พอเคี้ยวๆไปหรืออะไรเงี้ย มันก็คือ feel ลูกชิ้นปลา มัน feel ลูกชิ้นปลา ผมอาจจะพูดแล้วผมไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไง แต่ moment ผมมันคือแบบนั้นนะครับ ทีนี้พอเราลองอันนี้เสร็จปุ๊บ มาถึงของ CP มาถึงของ CP นะครับ CP เนี่ยเขาจะฉีกมาในมุมว่าเขาใส่กุ้ง เขาไม่ได้มาเป็นแบบปลาผักเขาเป็นปลากุ้งนะ ปลากับกุ้ง มีผักนิดนึง นิดนึงจริงๆ 1%เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ moment เขาอะมันแต่งกลิ่นเยอะมากครับ คือผมพูดเลยนะว่าถ้าเกิดคุณกินขนมจีบกุ้ง ของเซเว่นผมไม่รู้ว่ะผมคิดว่าน่าจะเทียบกันได้ คุณไปซื้อขนมจีบกุ้งเซเว่นเว้ย กินแล้วเทียบกับไออันเนี้ย ผมว่าแม่งพอกันเลยกลิ่นพอกันเลยกลิ่นกุ้งกลิ่นอะไรแม่งชัดเหมือนกันเด๊ะเลยครับ moment ให้เหมือนกันเลยนะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเฉยๆแล้วก็มันแรงกลิ่นมันแรงมันแบบมันเหมาะกับคนที่แบบว่า เอ้ยชอบอะไรเข้มๆอ่ะแบบกินแล้วมันต้องเข้มอ่ะแบบสัมผัสถึงรสชาติ คือได้กลิ่นได้รสแบบแน่นๆไอเนี่ยแน่นจริงไอนี่แน่นจริงในขณะที่ของแฮปปี้เขาจะบางๆนะบางๆแต่ ปลานี่ก็คือชัดเหมือนกันแต่อันนี้กุ้งชัดมากนะครับ ทีนี้ มันคือข้อดีใช่ไหมในมุมนึงแม่งคือข้อเสียด้วยนะครับสำหรับคะแนน ของ CP อันนี้ ผมให้แค่5คะแนนนะครับผมให้แค่5คะแนน5คะแนนเนี่ย เหตุผลมันคือว่า ด้วยความที่กลิ่นมันแรงมากๆครับรสชาติหรืออะไรหลายๆอย่างมันพอๆกันแต่พอกลิ่นมันแรง มากๆปั๊บเนี่ย มันทำให้ มันไม่ค่อยอยากกินต่อ คือไม่รู้นะสำหรับผมคือพอมันแรงอ่ะมันแบบมันกินแล้วก็ ประมาณนั้นแล้วที่ ตอนแรกมันจะ6คะแนนด้วยซ้ำแต่ผมตัดเลยผมตัดคะแนนเลยตรงที่ พอมันมาอยู่กับน้ำจิ้มสุกี้ที่ผมชอบ เพื่อความอร่อยของผมเนี่ย มันโดนกลบหมดเลยครับคุณผู้ชมผมไม่รู้จะพูดยังไงคือด้วยความที่กลิ่นมันแรงมากอะแม่งกลบแบบกลบกลิ่นน้ำจิ้มสุกี้ผมหมดเลยกลบความเป็น รสชาติของน้ำจิ้มสุกี้ผมไปเลยอะ แล้วก็คือแบบต่อให้มันมีความเผ็ดนะมันคือด้วยความที่ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ปรุงใช่ไหมครับมันไม่ได้ปรุงพริกมาไม่ได้ปรุงน้ำมะนาวมาไม่ได้อะไรเงี้ยพริกมันอ่อนอยู่แล้วพริกมันจะอ่อนๆมันจะมาแบบให้รู้สึกเผ็ดๆหน่อยแต่ไม่ได้มาแบบเผ็ดซีดเผ็ดแสบอะไรเงี้ยมันแค่นิดหน่อยแล้วมันโดนไอ้เนี่ยกลิ่นของไอ้เนี่ยกลบหมดเลยอ่ะ ผมก็เลยตัดคะแนนแม่งออกเลย <laughs> ผมก็เลยตัดคะแนนแม่งออกว่าแบบเฮ้ย เนี่ย มันก็ดีนะคือมันดีถามว่ากลิ่นแรงๆมันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าถ้ามันเป็นหนึ่งในอาหารที่ ถ้าโมเมนต์เขามาแบบต้องกินเป็นท็อปปิ้งได้กินเป็นอะไรได้การมาเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะแรงไปหรือเปล่าสำหรับผมนะครับแต่คนอื่นไม่รู้นะอันนี้ผมคุยอย่างเงี้ยก่อนคนอื่นไม่รู้ฉะนั้น ไปลองซื้อกินกันดูนะครับไปลองซื้อกินกันดูครับออมุกนะกับออมุกนะครับที่อยู่ในเซเว่นซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นกระแสกันอยู่นะครับก็ลองกินแล้วก็พิเคราะห์ดูแล้วกันว่าเฮ้ยชอบอันไหนนะแต่โดยส่วนตัวถ้าถามผมในมุมว่าถ้าแบบหิวหิวเนาะหิวหิว หิวมากอยากจะลองกินอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่าทั้งสองอันได้หมดนะครับกินได้หมดแต่ถ้าวันนั้นคุณอยากจะแบบหิวแต่อยากกินอะไรเบาๆนะเบาๆผมเชียร์ของแฮปปี้นะครับแฮปปี้ คันทรีใช่ไหมคันทรีนะจำไม่เคยได้เลยมันชี่แฮปปี้มันชี่โอ้โหจำชื่อไม่ได้ โทษทีนะครับแฮปปี้มันชี่ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยถ้าเกิดวันนั้นคุณอยากจะแบบว่าโอ้ฉันอยากจะ คือแบบอยากจะได้กลิ่นกุ้งอ่ะอยากจะได้กินอะไรที่มันแรงๆหน่อยให้มันรู้สึกแบบรสชาติแบบเข้มเข้มเข้มข้นอ่ะเจ้มจ้นหน่อย ก็จะเป็นออมุกของ CP นะครับที่มันจะเจ้มจ้นไปเลยนะคือเขาเหมือนกันแต่ moment เขาต่างกัน เขามีความเหมือนกันแต่ moment เขาต่างกันฉะนั้นขึ้นอยู่กับผู้บริโภคนะครับว่าสนใจอยากจะลองตัวไหนนะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ทำออกมารีวิวออกมาเพื่อ แค่แบบอยากให้เพื่อนๆได้รับรู้เนาะว่าแบบมันมีของตัวนี้อยู่นะอะไรเงี้ยลองไปกินกันดูนะครับยังไงก็ถ้าครั้งหน้ามีอาหารตัวไหนหรือมีอะไรยังไงที่มีกระแสอยู่หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆอยากจะให้ลองรีวิวอะไรก็บอกกันได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะก็จะไปลองรีวิว ซื้อมาลองให้แต่ก็ขอแค่ว่ามันไม่ไกลเกินไปแล้วก็ขอให้มันไม่ได้แพงมากนะครับก็จะพยายามซื้อมารีวิวนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามารับชมครับขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตอนนี้ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ